คอลลาเจนและคนบอกรู้จักเคยได้ยินมานานแล้วล่ะว่าดีต่อร่างกายดูแลสุขภาพได้แต่ละคนเจอปัญหาค่ะลองทานแล้วเอ๊ะไม่เห็นเหมือนกับที่หวังเอาไว้ทำไมมันไม่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของสุขภาพข้อเข่าหรือว่าผิวพรรณวันนี้เราจึงขอแนะนำกันค่ะคอลลาเจนที่เรียกว่าตอบโจทย์และมีประสิทธิภาพมากที่สุดต้องเรียกกันว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์ค่ะซึ่งเขาบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับทุกคนที่ต้องการดูแลตัวเองอย่างแน่นอนนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่บอกเลยว่าลองทานจริงแล้วก็เห็นผลจริงมาแล้วให้เธอมาบอกเล่าประสบการณ์เลยดีกว่านะคะต้อนรับคุณพีมค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่
ับ
สวัสดีค่
ะ
ครับผม
ะสวัสดีค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะหลายท่านน่าจะคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกันบ้างแล้วนะฮะ Well U Collagen นั่นเอง แต่ว่าวันนี้ก่อนจะมารู้จัก Well U Collagen เรามาพูดถึงคอลลาเจนไดเปปไทด์ก่อน เอ๊ะแล้วมันแตกต่างจากคอลลาเจนอื่นยังไงฮะ
ค่ะ คือวันนี้เนี่ยพรีมจะมาพูดถึง Well U Collagen Dipeptide นะคะ ที่พรีมเนี่ยเป็นตัวแทนและการของคนที่ทานจริง เห็นผลจริง
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วรอบข้างพรีมทั้งคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆ หลาย ๆ คนเนี่ยได้ทานแล้วก็มี feedback กลับมาหลังไมค์กับเราว่า เฮ้ย อย่างที่พรีมไปออกรายการปากท้องเลย
ค่ะ
อืม
ว่าทานแล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นจริง
อืม
ครับผม
อย่างที่รู้กันนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้ แต่พออายุ ยี่สิบห้า ปุ๊บเนี่ยอยู่ๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มหยุดสร้างขึ้นมาทีนี้ปัญหาที่คนทั่วไปเห็นได้ชัดเจนเลยคือเรื่องผิวพรรณก่อน
ค่ะ
ครับ
ริ้วรอยก่อน ผิวไม่นุ่มไม่ชุ่มชื้นบ้างแต่ว่าปัญหาที่พริมเจอในขณะที่พริมอายุ
อืม
สามสิบ กว่าๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่คนภายนอกไม่รู้
ค่ะ
แต่เป็นปัญหาที่เราประสบการณ์ตรงแล้วก็มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ก็คือมีอาการปวดข้อเข่า
อ๋อ
บางคนเห็นแล้วยืนอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเรามีปัญหา เพราะว่าเราเป็นคนที่ใส่ส้นสูงและทำงานตลอด รวมถึงในกิจกรรมครอบครัวเยอะมาก จะไปวัดไปทำบุญแล้วก็แม่ชอบไปต่างจังหวัดก็จะนั่งรถนานนะคะ เวลางอเข่าที่เรานั่งอยู่บนรถเนี่ย
อืม
พอออกมาจากรถปุ๊บ
อืม
ปวดข้อเลยเหมือนกับว่าเริ่มมีอาการเสียดสีน้ำในข้อคอลลาเจนลดลงทีนี้เราก็เลยพยายามหาทางแก้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็บอกอ่ะทานคอลลาเจนเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่ปรากฏว่ายี่ห้อแรกๆที่เราไปทานเนี่ยคือทานไปแล้วทานไม่ได้เลยคือมันคาวมาก คนชงแล้วก็ไม่ละลายด้วย จนกระทั่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือเราแบบก็ใฝ่หาไปเยอะมากค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
จนมาเจอตัวที่อ่ะโอเค กลิ่นพอไหวทานได้ คนละลายแล้ว หมดไปเป็นหมื่นๆค่ะคุณผู้ชมหลายคนเจอแบบพรีมแน่นอน หมดเป็นหมื่น
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่เห็นผล
ครับ
อืม
ทีนี้เราก็เลยมาดูว่าเอ๊ะหรือว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ดูดซึมคอลลาเจนเข้าไป
อืม
เออเนาะ
คอลลาเจนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะร่างกายไม่ดูดซึมเนี่ยเหมือนไม่ได้ทานเลย คือเสียเงินฟรี แล้วก็เสียเวลาด้วย จนมาได้เจอกับตัวนี้ค่ะ ตัว Well U Collagen Dipeptide นะคะกระปุกนี้เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการดูดซึมได้เร็วพอเราทานเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ร่างกายของเราค่ะ ก็จะดูดซึมและนำไปใช้ได้อย่างตรงจุดเลย คือเรียกได้ว่าอย่างพรีมเนี่ยมีปัญหาข้อเข่าก็จะไปเติมตรงนั้นใครมีปัญหาริ้วรอยหางตาร่องแก้มผิวพรรณไม่สดใสก็จะไปเติมที่ผิวเลยจนกลับมาดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกที่ทานเลย เรียกได้ว่าได้ครบนะคะ ตั้งแต่กระดูกข้อต่อผิวผมแล้วก็เล็บนะคะ และโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยคอลลาเจนที่คุณผู้ชมเห็นกันที่ขายตามท้องตลาดเขาจะมีคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์ใช่ไหมคะแต่คอลลาเจนตัวที่ดูดซึมได้ดีที่สุดที่พิมพ์ทานแล้วก็เห็นผลขึ้นมาเนี่ยดันเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์
อืม ครับ อืม
ตัวนี้เนี่ยมีขนาดโมเลกุลที่เล็กกว่าคอลลาเจนทั่วไปเยอะมากถึง ห้าสิบ เท่าค่ะเขาเลยดูดซึมได้เร็วแล้วก็ได้ดีที่สุดหลังจากที่ทานเข้าไปก็จะตรงเข้ามายังชั้นผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ผิวหนังต่างๆและข้อต่อกระดูกโดยตรงโดยที่คอลลาเจนเปปไทด์ที่เราเห็นทั่วไปนะคะก็จะเป็นคอลลาเจนที่เห็นตามท้องตลาดนั่นแหละคือทานแล้วดูดซึมช้าหรือกระทั่งบางคนเนี่ยทานแล้วก็ไม่เห็นผลค่ะแต่ตัวเวลยูนี้นะคะเวลยูคอลลาเจนไดเปปไทด์กระปุกนี้มีทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่ดูดซึมได้ดีที่สุดและคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่ดูดซึมได้รองลงมาสองตัวนี้รวมกัน หนึ่งแสน มิลลิกรัมเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกที่ทานเลยวันนี้เลยอยากจะมาเปิดใจแล้วกันค่ะหลายๆคนที่มีปัญหาเดียวกับพีมก่อนหน้านี้
ค่ะ อือฮึ
กลิ่นคาวเยอะ
ค่ะ
คนไม่ละลายทานไม่ได้ทานหมดกระปุกแล้วไม่เห็นผลวันนี้มาลองเวลยูคอลลาเจนไดเปปไทด์ได้เลยนะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะแฟนๆรายการปากท้องต้องรู้ปกติแล้วเนี่ยหนึ่งกระปุกเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
วันนี้โทรมาที่หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่ามีจำกัดจำนวนด้วยซื้อสองแถมสองได้ไปเลยค่ะสี่กระปุกด้านหน้านี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งนะคะโทรสั่งซื้อยังไม่ต้องจ่ายเงินของถึงมือก่อนค่อยจ่ายเงินนะคะแล้วเราก็มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยากให้คุณพรีมลองชงนิดนึงเพราะว่าหลายท่านคงอยากจะทราบแล้วว่า Well U Collagen นะครับ
ค่ะ
เวลาชงแล้วเป็นอย่างไรนะฮะ
นี่ค่ะ
ทานง่ายละลายง่ายไหมอย่างไรนะครับผมนี่เลยฮะ
อ่าอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึงนะคะ ว่าตัวคอลลาเจนที่ดีนะคะ แล้วก็เกรดพรีเมียมจริงๆนี่ค่ะ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเราทานแค่วันละหนึ่งช้อน
ครับ
แบบพรีมเลยนะพิมพ์ทานอย่างนี้ทุกเช้า เห็นไหมคะ มันจะเริ่มละลายเลยโดยที่ยังเราไม่คนด้วยซ้ำและนี่พอเราคนไปปุ๊บค่ะ
ใช่
วางเอาไว้แป๊บเดียวคือละลายเลยแล้วตัวคอลลาเจนเวลยูตัวนี้นะคะ
ค่ะ
การันตีโดยดาราสามสามสาวชื่อดัง
อืม
มีคุณแต้วคุณเจนนี่คุณแพทที่ทานจริงและเห็นผลจริง และปัญหาที่เราเคยกังวลจากอาการเข่าลั่นอาการปวดข้อต่างๆ ก็ดีขึ้นเลยค่ะ รวมถึงผิวพรรณก็สดใสขึ้นด้วย จริง ๆ แล้วเนี่ยพิมพ์ทานเวลยูคอลลาเจนเนี่ยเพื่อช่วยข้อเข่าโดยตรง แต่ทีนี้พอเราทานปุ๊บผิวก็ได้ด้วย
ค่ะ
ข้อเข่าก็ได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากพิมพ์ทานแล้วก็ยังมีคุณแม่ของพรีมนะคะ
ค่ะ
อายุ หกสิบสี่ แล้วคุณแม่เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นปัญหาเรื่องข้อเข่าค่ะ จนเราเนี่ยต้องพาไปหาคุณหมอกายภาพบำบัด
ค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าให้กลับมากายภาพบำบัดออกกำลังกายก็จะช่วยได้ เราก็เลยหาคอลลาเจนเนี่ยมาเสริมด้วย
ค่ะ
ลองมาพร้อมๆกันจนมาชอบตัวเวลยูคอลลาเจนไดเปปไทด์ตัวนี้เหมือนกัน
ครับ
ทานแล้วนะคะ คุณแม่ตอนนี้สามารถออกกำลังกายยกแข้งยกขาได้เดินขึ้นบันไดไปวัดหน้าพระเพียบได้
ค่ะ
แล้วยังกล้าไปแนะนำเพื่อนตัวเองต่อด้วยเพื่อนก็อายุเท่ากันเลย
อ้าว เหรอคะ?
หกสิบสี่ ปีนะคะ แม่ใจเนี่ยต้องเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน เลี้ยงไปนานๆเนี่ยพอเริ่มมีอาการปวดข้อปวดเข่าต่างๆเนี่ยก็พาหลานออกไปเดินเล่นไม่ได้
ค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวเวลยูคอลลาเจนไปค่ะ ล่าสุดเพิ่งไปเจอกัน คุณแม่เห็นแม่ใจอุ้มหลานลงมาจากชั้นสอง
โอ้โฮ
เดินลงบันไดเลยแล้วเล่นกับหลานได้สบายอุ้มได้นานมากวันนี้เลยอยากบอกคุณผู้ชมว่าใครที่มีปัญหาแบบนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามอย่างเพียงสามสิบกว่ามีแล้ว
ค่ะ เห็นแล้วชื่นใจ ค่ะ
ครับ
คุณอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหรือมีคนรอบข้างในครอบครัวเป็นอยากให้เปิดใจดูนะคะเห็นไหมคะเมื่อกี้พิมพ์คนไปสามที
ใช
แป๊บเดียว่เอง
เวลยูคอลลาเจนใสทานง่ายไม่คาวแล้วก็ดูดซึมไว
ค่ะ